ก่อนดูคลิปอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งให้แม่ด้วยนะครับ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง N Family Channel นะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวของเล่นใหม่นะครับ
เราไปซื้อที่ไหนมาครับ
ที่
<laughs> ร้านมันมันเป็นร้านของเล่นทุกอย่างหนึ่งร้อยบาทนะคะ ก็จะคือเอ่อคือว่าทุกชิ้นหนึ่งร้อยบาททั้งหมดก็เราก็ต้องเลือกดูเนาะบางอย่างมันก็ มันก็คุ้ม บางอย่างมันก็ไม่คุ้มค่าคะกันไป แต่ว่า อันนี้คือที่ซื้อมาก็คือคุ้มมั่งไม่คุ้มมั่งเด็กๆเลือกมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่า เราได้อะไรกันมาบ้างนะ
โอเค
อ่า
one two three go ใหญ่ไหมครับ
ถุงใหญ่มากค่ะ
เบ็ดเพราะเราซื้อกันเยอะมากเลยครับ
อ่าไหน
หนึ่งพันทั้งหมดหนึ่งพันบาทนะ
สิบชิ้นพอดีหนึ่งพันบาทนะคะ เดี๋ยว
มาตับ
มาฮานานั่งลงก่อนลูก
อย่างแรกเราจะมารีวิวอันนี้ก่อนนะครับ
มานั่งลงก่อนลูก มานั่งลงก่อนมานั่งลงก่อน
รีวิวรถก่อน
อ่านั่งนั่งลง
ครับ
เขาถบไปแล้วลูก
ลี
เขาขยับมาใกล้ๆหน่อยครับ
ได้ครับ
อ่ะ นั่งตรงนี้นั่งนี้นั่งนั่ง
อุ้ย มาต่ออย่างแรกเราก็จะมารีวิวรถก่อนเลยนะครับรถรถอันนี้ผมเลือกมาเองนะครับ
อันนี้ใช่ไหม
ใช่ครับนี่คันใหญ่มากเลยครับ
เกิน อันนี้
มาเดี๋ยวเราจะมา
อันนี้มันก็จะเป็นในราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ มันเป็นร้อยบาททุกชิ้นเนาะ
เรามาครับมามีแกะให้เพื่อนดูหน่อยครับ
อ้าวเดี๋ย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 วค่อยแกะรอดูก่อนว่ามีอะไรมั่งนะคะ
มีมีกรงขังสัตว์แล้วก็มีสัตว์ด้วยครับอุ้ยเหล่านี้มีช้างด้วย
อันนี้อ่ะ อ่ะต่อไปชิ้นต่อไปก่อน
แล้วก็มีรถ ชิ้นต่อไปเป็นเครื่องบินบังคับครับ
อันนี้เครื่องบินบังคับอันเนี้ยถือว่าถือว่าคุ้มนะ เพราะว่าร้อยร้อยเดียวอ่ะ ก็ ก็ได้อยู่นะ เพราะว่า บางทีมันอาจจะเกินร้อยก็ได้นะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน อ่ะต่อไป
ต่อไป
อันนี้อันนี้เป็นของอันนี้ของน้องฮัสซานนะคะ ต้องดังนะลูก มันจะเป็นเหมือนที่ไถอ่ะไถเนี้ยไถแล้วแล้วแล้วมันก็ เนี้ย มันดังกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแล้วก็แบบ
ไหนไหนขอลองดู ขอลองฮะ
ดังกุ้งกิ้งกิ้งแล้วก็เอออย่างเงี้ย
เครื่องบินออกลูกจิ
โอเค
ว
เอาชิ้นต่อไป
โอเค ชิ้นต่อไปครับเป็น ทีเร็ก ว้าว
คือคือตัวคือ
อะไรนี้มันหลุดออกมา
ไม่มันไม่ได้หลุดคือตัวเนี้ยตัวเนี้ยคุ้มจริงๆเพราะว่า
ว้า ว อ่า
มันมี เอ่อมีมีเสียงมีอะไรด้วยนะอันนี้จริงๆแล้วเขาบอกว่าขายอยู่ที่ประมาณสี่ สี่ร้อยขึ้นอะสี่ร้อยถึงหกร้อยนะนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ แต่มันก็เออวัสดุมันดีอะแล้วมันก็ของน่าน่าจะเป็นน่าจะแพงอยู่แหละก็ร้อยหนึ่งถือว่าคุ้มอันนี้
ชิ้นต่อไป
ต่อไป
ต่อไปเป็น บอร์ด
อ่าสเก็ตบอร์ดอันนี้
อันนี้ของอันนี้ของผมครับ
ซื้อมาสองอันนะคะ อันนี้ก็ของน้องฮัสซานอันนึงของพี่ฮานานอันนึง
อันนี้ของฮันนา โอเค มาชิ้นต่อไปเลยครับ
ร้อยหนึ่งก็คุ้มนะ คุ้มป่ะคุ้ม
คุ้มคุ้มคุ้ม
มันก็ดีนะ
ต่อไป
อันนี้เอาของเขา
รถบังคับ
อ่า อันนี้ค่ะ อันนี้ อันนี้ก็คุ้มเพราะว่าอันนี้เป็นรถบังคับ เนี่ยมีมีตัวรถแล้วก็มีมีฐานให้แล้วก็มีเป็นรีโมท คือคุ้มในราคาหนึ่งร้อยบาทอ่ะ อันนี้ เด็กเล่นอ่ะ จะเล่นแป๊บแป๊บเดี๋ยวก็พังแล้วใช่ไหม <laughs> ก็คืออันนี้อันนี้ถือว่าถือว่าก็คุ้มอยู่นะก็โอเคได้
ชิ้นต่อไปเป็น
อันนี้
นี่เลยมัน
อ่าอันนี้เป็นรถเหมือนเหมือนรถรถดำหกล้อกระบะอะไรเงี้ยค่ะ
ใหญ่มาก แต่ว่าเราไปเล่นตอนที่เราไปชลบุรีแล้วก็ไปเล่นทะเล
แล้วก็มี อ่า อ่าใช่ใช่นี่เล่นอันเนี้ยแล้วก็จะมีเหมือนอุปกรณ์เล่นทรายเงี้ยค่ะ โอเคอันนี้ก็หนึ่งร้อยบาท
มา
อุ้ยชนกันละ
ต่อไป
ต่อไป อืม
มอสซอ
อันนี้มอเตอร์ไซ
เฮ้ย
ค์โอ้ย อันนี้ของน้องน้องฮัสซานเลือกมานะคะ ก็หนึ่งร้อยบาท อันนี้ อันนี้ทำอะไรได้มั่งอ่ะ อันนี้เหรอ อันนี้จะเข็นเล่นได้อย่างเดียว <laughs> ทำอะไรไม่ได้นะ
ต่อชิ้นต่อไปเลยนั่นก็คือ ตันเตเด
อันนี้
น
อันนี้ อันนี้ไม่ใช่หนึ่งร้อยบาทนะคะ อันนี้คือ เอ่อ กดแชร์เพจเขาเขาแถมมาให้นะ อันนี้ไม่ใช่ ถ้าหนึ่งร้อยบาท อันนี้ถือว่าไม่คุ้มเลย อันนี้เขาฝากซื้อ อ่า อันนี้เก็บอันนี้ก่อนอะเดี๋ยวมาแกะทีละชิ้นกันเลยค่ะ
ชิ้น
อันนี้ของน้องของน้องฮัสซานเอาไว้ก่อนนะ ของน้องฮัสซานรอ
มาแกะชิ้นแรกเลยค่ะ
เพราะว่าน้องหลับอยู่ เดี๋ยวมามิเก็บของน้องก่อนนะครับ
มาเดี๋ยวผมจะมาแกะชิ้นแรกให้ทุกคนดูนะคะ มาแล้วแกะมามีมันมีแม็กค่ะ
อ่าเดี๋ยวให้ดูให้ มามี
มามีมันมีแม็กค่ะ
เอ้ย เดี๋ยวมามีแกะให้มามีแกะให้
ครับ แกะได้ไหมครับ โอ้ อันนี้ถือว่าคุ้มใช่ไหมครับ
อันนี้ก็ถือว่าคุ้ม เพราะว่า ในห้างมันก็ก็สองสองร้อยขึ้นอยู่นะ
อู้ อู้ มาเลยอู้อู้ครับครับครับ
ค่อยๆลูกถุงมันจะได้แบบเก็บไว้เวลาไม่เล่นก็ได้ใส่ได้ มีสกอตเทปอยู่เห็นไหม
สวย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  นี่ครับรูปร่างออกมาเป็นแบบนี้นะครับแล้วจากนั้นเราก็จะ
ใส่ละ
ปู
เนี่ย
นี
มันก็มันเหมือนแบบเอ่ออะไรอะรถรถขนรถขนรถขนสัตว์
่ แบต แบตมีสัตว์ร้ายเขาก็จะมาจับ
อืมเหมือนรถขนสัตว์อะนะ
เออแล้วจะเปิดไงเปิดกรงไงดีอะ
อะไรลูก
เปิดกรงไงอะ
นี่ไงครับ
เป็นเป็นแบบ
อ่า อืม
มีช้า
มันก็จะมีสัตว์สัตว์อยู่ในกรง
ง เฮ้ยมีก้อนหินด้วย
อ่า
มีจีราฟมีกวางมีเสือแล้วก็มี
ก็จะมีสัตว์อยู่ในนี้นะคะก็ ไปเล่นเอาไปเล่นเอาไป
อ่ะ ไปเราไปแกะชิ้นต่อไปกัน
เข็นเล่นอะไรเงี้ยเนาะ
ไป
อ่ะเดี๋ยวนี้เก็บก่อนนะคะปิดก่อนนะอ่าชิ้นต่อไป
มาปิดเลยเออ ชิ้นต่อไปเป็นรถบังคับ
รถบังคับค่ะ อันนี้แกะตรงนี้เพราะว่าเดี๋ยวจะได้เอากล่องเก็บไว้ใช้ได้นะ
อันนี้รถบังคับออปติมัสนะครับสีเหลืองเป็นบัมเบอร์บีอันนี้ออปติมัสใช่ไหมครับ แกยาว
เฮ้ย เดี๋ยวรถบังคับของ ของคนอื่นเขาฝากซื้อของนายเครื่องบินบังคับ
เออ
เอาใหม่
นี่ครับ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้แกะไม่ได้นะเพราะว่าต้องให้เจ้าของเขาแกะอันเนี้ย อันเนี้ยคุ้มแต่ว่า อันเนี้ยไม่ใช่ของเราเราอันนี้เขาฝากซื้อ <laughs> คือของเราอ่ะซื้อเครื่องบินบังคับมานะ
นี่
เออ
ปลาแกะกันเลยครับ
มันจะสลับกันนะคะอ่ะอ่ะให้เขาดูก่อนให้เขาดูก่อน
อันนี้ครับแกะเองครับ อืมเครื่องบินบังคับมีหลากสีนะครับมีสีแดงสีดำแล้วก็สีฟ้าผมซื้อสีฟ้านะครับสีฟ้าสวยเลย
โอเคมามีแกะกล่องให้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด
เดี๋ยวเราช่วยแกะ
เพราะว่าเมื่อกี้มันมีถามว่าฮานันเอารถบังคับไหมฮานันบอกว่าฮานันไม่เอาฮานันเอาเครื่องบิน
ใช่ครับ มาแล้วแบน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  มีถาดมาให้ด้วยไหมเนี่ย ใช้ชาร์จแบตเอานะครับรีโมทเหรอครับ รีโมทไม่มีเหรอครับ เขาไม่เอารีโมทมาให้เหรอ รีโมทไหนอ่ะ
ต้องลองดูเนาะ
แต่ว่ารีโมทไหนอ่ะ
เขาไม่ได้ใช้รีโมทอ่ะอันเนี้ย
เขาใช้อะไรอ่ะ
ใช้แบบเปิดปิดเลย ชาร์จแบตตรงไหน อ๋อนี่ไงชาร์จแบตที่ตัวเครื่องมันแล้วก็ เนี่ยอันนี้นะคะก็ อืมเขาให้สายชาร์จมาให้ชาร์จแบตที่ตัวเครื่องอันเนี้ยอันเนี้ยมันไม่มีรีโมทอะปกติที่เล่นนะที่เคยเล่นนะมันจะมันจะมีรีโมทด้วยตัวหนึ่งไว้บังคับแต่ว่าอันนี้ เดี๋ยวต้องลองไปชาร์จแบตก่อนแล้วก็ไม่รู้ว่ามันเล่นยังไงไม่มีรีโมท แต่มันมีปุ่มเปิดปิดตรงนี้นะ เนี่ย อ๋อ มันเปิดแล้วมันขึ้นได้เลย ไม่ต้องใช้รีโมท
ไหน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 เฮ้ยปล่อยที่เราจะปล่อย
เดี๋ยวพี่ดูดิไปแล้วนั่นหน่อย
อ่าสู้ แล้วปล่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
วิ่งแรงมากเลยวันนี้
มันลดมันลดระดับได้ไหมอ่ะ โอ้ ลมแรงจังเลยอ่ะ ว้าย
อ่ะไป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 
โอ้ใบพัดมันนี่นี่นะ มันแรงนะท่านนาง
แล้วปล่อยครับปล่อยดิ
ปล่อยแล้วนะ
ปล่อยครับ ปล่อยเลย
เนี่ย มันไม่ต้องใช้รีโมทอ่ะเนี่ย
ไป ปล่อยครับปล่อยครับปล่อยครับ
นี่นะ
ปล่อยลงไปดิครับ ลงไปดิครับ ลงไปดิครับผม
อ่ะอ่ะเอาไว้บนเตียง
ปล่อย เฮ้ยเฮ้ยมาวิไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยอีกได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยวให้เพื่อนๆดู ทุกคนดูค่ะ ทำไงกันมันเนี่ยอ้าว
ตายแล้วคุณบิน เมื่อกี้มันมากเลยอะ เมื่อกี้หนุกอะ ถ้าไม่ใช้มันแตก
ใช่ ถ้าไม่ใช้แล้วเราจะ เนี่ย เราจะ ให้มันขึ้นยังไงอ่ะ
แล้วเราจะบังคับยังไงอ่ะ หายไปแล้ว เราไม่เก็บมีแต่จอยครับ จอยใช้ได้ไหมครับ
โห ถ้างั้นน่ะรถอ่ะ ถ้างั้นน่ะรถอาจจะคุ้มกว่า
แต่ว่าอันนี้ก็ดุอยู่นะครับ มาต่อไปเราจะมา ไดโนเสาร์
อืม
ไดโนเสาร์นี้ผมแกะเองได้ครับ บู เอาที่ตัวมันออกก่อน
ไม่ต้องแกะมันก็ได้จริงๆอ่ะไอเนี้ยมันไม่เนี่ย เนี่ย แล้วก็แกะตรงเนี้ยออก
กดปุ่ม
แกะเนี่ยเนี่ยแกะ ไอ้นี่ฐานออก
มา
อ๋อมันร้องแค่นี้
เป็นให้ท่านผู้ชมดู นี่ครับท่านผู้ชมฟังเสียงนะ เป็นไงครับ อันนี้ก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่
อันเนี้ยถ้าด้วยราคา ถ้าด้วยราคาที่มันลดลงมา ถือว่าคุ้มค่า คุ้มที่ว่าราคามันลดนะ แต่ว่าถ้าถาม ถ้าถามมามีว่ามันคุ้มค่าไหมกับที่เราซื้อมา มามีว่าอันเนี้ย อันเนี้ยไม่ค่อยคุ้ม เพราะว่ามันทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ มันได้แค่เนี้ย ได้แค่กด กดให้มันมีเสียง แต่ว่ามันทำอะไรไม่ได้เลยก็ เออ ไม่ ไม่อ่ะ ไม่ค่อยคุ้มอ่ะ แต่อันเนี้ยเสียดาย อันเนี้ย อันเนี้ยจริงๆอะถือว่าคุ้มนะร้อยหนึ่ง แต่ว่าจริงๆอะมันต้อง มันน่าจะต้องมีรีโมท ไม่งั้นเราจะบังคับมันยังไงอะ ใช่ป่ะ เนี่ยพอเวลาเปิดอะ พอเวลาเราเปิดมันก็ไอ้นี่เลย พอปล่อยปุ๊บมันก็ขึ้นไปเลยอะ แล้วมันก็เอาไม่ได้ มันต้องมีรีโมทป่ะ มีไฟตรงนี้นะ เนี่ย ต้องลองเล่นดูอะนะทุกคน อันนี้ก็สเก็ตบอร์ดคนละอัน พี่ฮานันกับน้องฮัสซานก็ ถือว่าเนี้ยได้อยู่โอเค ฮานันนี่อันนี้ อันนี้ของน้องฮัสซานก็
เดี๋ยวก็หนึ่ง
เครื่องบินกุ้งกิ้งก็
แต่ซัด
อันเนี้ยเหรออันเนี้ยถือว่าคุ้มไหมก็
ฉันขอปล่อยไหนก็ได้
อันนี้คุ้มไหมอะฮานาน
กับคุณ
อันนี้คุ้มไหม
คุณ
อ่ะฮานานบอกว่าคุ้มนะ ก็ ถ้ามันเล่นได้นานๆก็โอเค ถ้าเกิดว่าเท่าที่ดูมาแล้วถ้าถ้าให้เลือกว่าอันไหนที่คุ้มที่สุดนะคะ มามีเลือกเป็น อันนั้นว่ามามีเลือกไหน มามีว่าสเก็ตบอร์ดสเก็ตบอร์ดน่าจะคุ้มสุดเพราะว่า
อืม
มันเล่นได้นานแล้วก็มันก็ดีนะล้อเลื่อนวัสดุดีนะคะแต่ว่าอันอื่นๆน่ะอย่างเครื่องบินมันบังคับเนี่ยก็ถือว่าอ่ะโอเคดีแต่มันไม่มีรีโมทมันเล่นยากจริงๆมันต้องมีรีโมทนะที่เคยซื้อมาจริงๆมันมีรีโมทแต่ว่า ทำไมนี้มันไม่มีรีโมทก็ไม่รู้อะ
เอออันตรายจาก
แล้วก็จริงๆอ่ะมันมีของแบบเยอะมากไม่ได้มีแค่นี้คือ
โอ้โห
คือเยอะเป็นร้อยๆอย่างถ้าเราจะซื้อมาหมดทุกอย่างมันก็ไม่ใช่เพราะว่า
โอเค
เราก็ต้องเลือกอะถ้าหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทอย่างเงี้ยหนึ่งร้อยบาทสิบชิ้นอ่ะก็พันหนึ่งแล้วถือว่า ก็เยอะนะก็หลายตังค์ คือเราต้องเลือกเลือกนิดนึงเลือกดีๆอ่ะ
เออโอ้ยทำไมเลยเลย
แต่ว่า
ปืนปืนไม่เอา
ถามว่ามันมีของที่คุ้มค่าเยอะไหมก็เยอะของที่ไม่คุ้มก็มี เราก็พยายามเลือกคะๆเอานะคะแล้วก็ทีเนี้ย ของจริงๆอ่ะของเล่นอ่ะถ้าเราการที่เราซื้อของเล่นให้ลูกอ่ะเราไม่ต้องซื้อแพงๆก็ได้ปกติแล้วว่าเราจะซื้อที่แบบร้านทุกอย่างยี่สิบอะไรเงี้ยเล่นแป๊บเดียวพังแล้วก็ จะจะบอกว่าไม่เสียดายก็ไม่ใช่ก็เสียดายแหละแต่ว่ามันก็ยังซื้อได้ใหม่ในราคายี่สิบบาท เราบ้านเราจะเป็นทุกอย่างยี่สิบทุกอย่างสิบบาทนี่คือเยอะมากของเล่นแพงๆนี่ก็จะอาจจะให้ในโอกาสสำคัญสำคัญแบบเขาไปเต้นเขาไปทำกิจกรรมแล้วก็แบบอยากได้ของเหมือนที่เหมือนที่ซื้อไอเนี่ยมัดไรเดอร์ให้ฮานานะจำได้ไหม
เพราะว่านายไปเต้นที่วอล
อ่าใช่เพราะว่าฮานานไปขึ้นเวทีแล้วก็ให้ของขวัญเขาอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วนายก็ไม่กลัวด้วย
โอเควันนี้อ่า
ที่บางคณะก็ต้องขอลาไปก่อนเลยครับ
อ่า เราก็รีวิวกันเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวก็ไปเล่นว่าอะไรเราอาจจะต้องศึกษาเครื่องบินนิดนึงว่ามันเล่นยังไงหรืออาจจะหารีโมทอันเก่าอะนะแล้วก็มา
ครับ
มาเล่นกับตัวนี้นะคะเพราะว่ามันมีรีโมทของเครื่องบินตัวเก่าอยู่เนาะ ถ้าแต่ถ้าไม่มีก็ก็ไม่เป็นไรเล่นอย่างนี้แหละก็ให้มันชนโป๊กปังโป๊กปังไปหรืออาจจะต้องซื้อรีโมทมาเพิ่มนะเปลืองเข้าไปอีก โอเคสำหรับวันนี้นะคะเราก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนอ่าโอเค
สำหรับวันนี้ ครับ
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็
ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe และกดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ของพวกเรานะครับสำหรับวันนี้นายต้องขอตัวไปเล่นของเล่นก่อนนะครับสวัสดีครับ bye ไปกันนะครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
bye
ไปกด เปิดยัง
เฮ้ยแรงมากเลย
ไหนไหนอะดิ
เฮ้ย
ว้าย
โอ้ยดูนะ
ไอ้มีเครื่องบินตก
อุ้ย อุ้ย
ปิดก่อนลูก
เฮ้ยเฮ้ย
นั่นอย่าไปจับมันนะมันดีดอ่ะ
มันดีดมาด้วย
เวียนหัววะ เวียนหัวจังเลยครับ
แล้วก็ขอตัวไปเล่นก่อน ให้กำลังสนุกเลย
ขึ้นน้องไปเลย
ไปปุ๊บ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 
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ไม่ล้มหรอ
ยา
อืม
ยา
ยายู A I O U อ๋อ
อะไรไหม
อะไรไม่ล้มไปเถอะไปมันบังไปนู่นแล้วไป ดูบังดูท่าบัง
อุ้ย
เอาเอาน้องทำตาม
ต้องเอาข้างหนึ่งไว้บนสเก็ตบอร์ดแล้วนะ ถ่ายสเก็ตบอร์ดไปก่อน แล้วก็ค่อยยืน โอ้ย
เฮ้ยน้อง นั่งดูบาง